Pattaya Marriage Equality พัทยา เมืองแห่งความรักและความเท่าเทียม สนับสนุนทุกความรักอย่างภาคภูมิใจ เพราะความรักที่เกิดขึ้นไม่ว่ากับใคร คือความรักที่สวยงาม พัทยาพร้อมเป็นสถานที่ที่พิเศษ ให้ทุกคู่รักได้เริ่มต้นชีวิตคู่ ไม่ได้เป็นแค่เมืองท่องเที่ยว แต่เป็นเมืองที่สนับสนุน ยอมรับ และพร้อมเป็นสถานที่พิเศษให้ทุกคู่รักได้ใช้ชีวิต เพราะเราโอบกอดทุกความรัก เคารพทุกคู่ชีวิต มาร่วมเฉลิมฉลองสมรสเท่าเทียมไปด้วยกันที่พัทยา เมืองที่รักคุณในแบบที่คุณเป็น Pattaya stand for love and equality.